ถ้าเกิดว่าสายพานมันเอียงไปทางด้านซ้ายนะคะ วิธีปรับนะคะ เดี๋ยวช่างช่างปรับให้ตรงกลางขึ้นมาวิ่งคนหนึ่ง วิธีปรับนะคะ ให้ คนมาวิ่งหนึ่งคนนะคะ เพื่อไม่ให้มันหมุนกลับนะคะ เอียงไปซ้ายเราหมุนซ้ายไปขวา ค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับให้มันอยู่ตรงกลาง ค่อยๆปรับมันจะเคลื่อนมาทีละนิดค่ะ ใช้หกเหลี่ยมค่ะ หันค่อยๆหมุน ให้มันตรงกลาง ถ้าเกิดว่ามันกลับไปซ้ายอีกอะค่ะ มันเหมือนเอ่อสายพานมันยังไม่ล็อกค่ะ วิธีแก้ก็คือให้ ให้วิ่งหนึ่งคนค่ะ แล้วก็ปรับคนหนึ่งสายพานมันจะ มันจะกดสายพานให้ล็อกอยู่ตรงกลางค่ะ